สวัสดีครับพี่น้องชมรมทุกท่านนะ ท่านประธานท่านรอง นะผู้ใหญ่ในชมรมทุกท่านนะครับ พี่น้องสมาชิกทุกคนนะครับ ปีใหม่ปีนี้ขอให้ทุกท่านอันดับหนึ่งเลยนะครับ สุขภาพแข็งแรงครอบครัวเป็นสุขนี่สำคัญนะสุขภาพก่อน สุขภาพต้องแข็งแรงนะท่านฟิตเอาเอง ทำด้วยตัวเองจึงทำให้สุขภาพแข็งแรง ครอบครัวดีนะครับอบอุ่นนะครับนั่นคือ สิ่งที่เรา เลี้ยงดูครอบครัวเราอย่างเป็นอิสรภาพให้ความเป็นอิสรภาพแก่ครอบครัวเราทุกคน ครอบครัวเราจึงเป็นสุขนะครับ และขอให้ มีความสำเร็จและร่ำรวยนั้นเราต้องทำงาน ทำเต็มที่นะครับและความสำเร็จมันก็จะมาหาเราทำด้วยหัวใจนะความร่ำรวยนะก็คือความขยันหมั่นเพียร ทำงานมากได้เงินมากเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ดังนั้น นะ หนึ่งสุขภาพดีครอบครัวดีนะสุขภาพแข็งแรงครอบครัวดีแล้วก็ทำงานประสบความราบรื่น มีความสำเร็จและร่ำรวย นะเมื่อร่ำรวยจึงเผยแผ่เมตตาสร้างบุญสร้างกุศลทำให้จิตเราใจเราสุขสบาย นะอย่าลืมปฏิบัติธรรมด้วย เพื่อจิตใจของเราจะได้ร่มเย็นสบายใจละวางได้แล้วเราก็จะมีความสุขความสำเร็จตลอดชีวิตนะครับ ขอให้พี่น้องเราทุกคนจงมีความสุขความสำเร็จ ความร่ำรวย ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขนะครับสวัสดีครับ